สินสอดนะครับ ยี่สิบล้าน กะรวยเลยอะ
ต้องดูความประพฤติก่อน คุณแม่อยู่ไหน
ฟ้องก็ไม่ได้
กับ Marry Me
เหลือสิบเก้าล้านไงสินสอด
ก็พี่เขาบอกแล้วว่าพร้อมแล้วแต่ก็ไม่เห็นมาสักที
ตอบเขาว่าอะไร
ถามคุณแม่
โอเคล่ะ
ถ้าคุณแม่โอเคก็ รอดูกันต่อไปครับ
สิบเก้าล้านไม่มีตั้งนานแล้ว ว่ามีคนมีใจหรือเปล่า
When you will marry me marry me มาก
ไหนหายไปไหนแล้วอ่ะ
เอาเป็น you อ๋อใช่
ทำไม
ยุคนี้เขาแต่งงานกันได้แล้ว
แต่งเลยเหรอครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เพลง ให้พี่มิวกับจะเลือกเป็นเพลงอะไรคะ เพลงแต่งงานหาก่อน เพราะเขามั่นกันแล้ว
เอาเอาเป็นว่าตอนเนี้ยฮะต่างคนต่างทำงานมันจะมาสร้างครอบครัวเดียวกันเฮ้ย
ราคาตกไปหมดแล้วครับผม
อะไรนะคะ
สิบบาทครับ
ตอนนี้อยากจะชวนทุกคนนะครับผมมาสนับสนุนเรื่องการสมรสเท่าเทียมให้มันเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
Tell me right now, baby. Tell me right now, baby, baby. Oh, it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you.